สวัสดีครับนะฮะวันนี้เราก็มาเจอหน้างานกันสดๆอีกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะฮะคือตู้เบียร์นะครับ ตู้เบียร์สดนะฮะ นะครับ ตู้แช่เบียร์สดนะฮะอาการไม่เย็นนะครับ อาการไม่เย็นตู้แช่เบียร์สด อาการไม่เย็นคือยังไงนะฮะ เราเสียบปลั๊กดูนะครับ เสียบปลั๊กดูนะฮะแล้วเราก็มาดูตอนคอม นะครับคอมสตาร์ท พอคอมสตาร์ทเสร็จแล้วนะครับ พัดลมไม่หมุนนะครับ พัดลมไม่หมุนนะพัดลมพอพัดลมไม่หมุนปุ๊บเราจะต้องทำยังไง เรารีบถอดปลั๊กเลยนะครับ ถอดปลั๊กออกก่อน เพราะว่า จำไว้เสมอคอมสตาร์ทพัดลมก็ต้องหมุน นะครับคอมสตาร์ทพัดลมจะต้องหมุนอยู่ตลอดนะฮะเพราะต้องหมุนช่วยระบายความร้อนตราบใดเมื่อพัดลมคอยล์ร้อนไม่หมุนนะครับ ตู้มันจะไม่เย็น พอตู้ไม่เย็นเสร็จปุ๊บคอมไปนานๆไปคอมจะร้อนแล้วคอมก็จะล็อก แล้วก็จะน็อกนะครับโดยไม่สตาร์ทนะฮะแล้วมันก็จะพานอะไรเสียไปต่างๆนานานะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพัดลมอาการไม่ร้อนเป็นไงอาการไม่หมุนเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา มาดูช่างเขาถอดก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันถอดยากนะฮะอ่ะเอามือออกหน่อยนะครับพัดลมอย่างนี้นะครับ เห็นไหมมันเก่าครับเดี๋ยวผมเอามือหมุนใบนะ เห็นไหมครับ มันฝืด นะครับ มันฝืด ตอนแรกมันหมุนแล้วมันก็เอ๊ะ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 นะครับ คือพัดลมตายมันฝืด เราต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้พัดลมตัวเนี้ยมันระบายแผงความร้อน แผงคอยล์ร้อนนะครับ ให้มันระบายได้นะครับ แล้วคอมเพรสเซอร์มันก็จะ ทำงานดีนะครับ แล้วมันก็จะเย็นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ช่างเขากำลังเปลี่ยนตัวพัดลมอยู่นะครับ เดี๋ยวมันแกะยากมากนะมันต้องเพราะว่าช่องมันแคบนะครับ เห็นไหมฮะช่องมันแคบครับ เราต้องค่อยๆตะแคงออก ต้องหาวิธีออกนะครับ เพราะว่ามันติดคอมนะฮะเราต้องหาเรื่องตะแคงออกให้มันได้นะครับ เราต้องค่อยๆแกะนะฮะเพราะว่ามันแกะยากมากครับ ช่องมันแคบฮะ แล้วตัวนี้นะครับ เราก็ดูนะเพราะตู้ตัวนี้มันก็นานแล้วเก่าแล้ว เราก็ต้องดูว่าตัวนี้มันน้ำยาอะไร นะครับน้ำยาอะไร นะฮะพอดีเขาส่งมาซ่อมเดี๋ยวเราก็ต้องดูแผ่นเพจตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวสีเหลืองๆนะฮะ ตัวนี้น้ำยาอะไรเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ตัวนี้น้ำยา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมองไม่เห็น นะฮะ ตัวนี้น้ำยา 404A นะครับ 404A นะครับ 404A นะครับ ก็ น้ำยาประมาณ 25 ไม่เกิน 30 นะครับ ทั่วไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรา ถอดพัดลมก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมา แล้วเดี๋ยวจะให้หน้าตา มาดูยังไงครับที่มันฝืดนะฮะ ตอนนี้เราได้ทำการเอาพัดลมตะแคงออกมาฝั่งนี้นะครับ เพราะว่านี่ทีนี้เราออกมาละแต่น็อตขาดเลยนะน็อตฐานเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่นะฮะเราก็ตัดเลยเพราะรู้มันเสียละเราก็ตัดโคนใกล้ๆเลย เพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้เราไม่ใช้ละ เราจะได้ต่อสายไฟง่ายๆอ่ะตัดเลย ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเราก็ตัดปอกเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ไปมอเตอร์ใหม่วางไว้ไหนวะอู้ไปเอามาดิ นี่นะฮะ หนึ่งอย่างพวกนี้จะไม่มีลูกปืนนะครับ มันจะเป็นตาไก่ส่วนใหญ่นะฮะพัดลมมันจะเป็นตาไก่ เห็นไหมครับมันฝืด มันฝืดครับมันต้องหมุนติ้วๆเลย นะฮะมันต้องหมุนติ้วๆอย่างนี้เลยเห็นนะ เห็นนะมันต้องหมุนอันนี้มันฝืดนะครับมันฝืดแล้วมันร้องนะครับเนื่องเกิดจากใช้งานนานจาระบีแห้งมันแห้งนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะประหยัดอยากจะลองรื้อลองซ่อมใช้ประทังไปก่อนอาจจะระบีใหม่ก็พอใช้ได้นะครับถ้ามันยังไม่ช็อตขดลวดยังไม่ไหม้นะฮะแต่ทีนี้มันเป็นร้านค้านะครับผมต้องการจบทีเดียวนะครับ เปลี่ยนใหม่ชัวร์กว่านะครับตัวหนึ่งตัวนี้ก็ประมาณ 500-600 แล้วแต่ร้านค้าเนาะผมให้ราคา600ขึ้นแล้วกันเนาะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็220โวลต์นะครับ10วัตต์ นะครับ10วัตต์นะฮะประมาณนี้นะครับ 0.23 แอมป์นะครับที่กินกระแสไฟนะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็ทำการ แกะตัวนี้ออกนะครับฐานมันนี่นะครับน็อต2ตัวแล้วเราก็ จะเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับเอาตัวนี้ใส่นะครับแทนนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูช่างรื้อกันดีฝ่านะฮะมา ต่อ เดี๋ยวแกะไอ้2ตัวล่างนี้ออกนี่ปึ๊บเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปนะฮะใบใช้ใบเดิมใบนะครับพยายามนะครับใส่ด้านไหนต้องดูหน้านั้นนะครับถ้าสมมติว่ามาใส่หน้านี้เราใส่กลับไปอีกด้านหนึ่งใบพัดลมหมุนกลับเลยนะครับมันจะไม่ดูด ความร้อน ออกนะครับคือพัดลมพวกนี้มันจะดูดไม่ใช่พัดลมเป่านะฮะพัดลมคอยร้อนเนี่ยของพวกระบบตู้แช่ต่างๆนะครับจำไว้นะครับจะเป็นพัดลมดูดมันจะดูดแล้วก็มาเป่าตัวเองมันคือมาเป่าตัวเองคือมาเป่าพัดลมมาเป่าพัดลมเสร็จมันจะไปเป่าหน้าคอม ให้ช่วยให้คอมมันเย็นด้วยนะครับมันจะเอาลมดูดลมเข้าเป่าไปหาตัวเองแล้วก็ดูด ไปหาคอมด้วยเป่าไปหาคอมด้วยนะครับออกไปทางนี้มันไม่ใช่พัดลมเป่า ออกไปด้านหน้านะครับจำไว้เสมอนะฮะพัดลมตู้แช่นะครับจะต้องดูดเสมอนะครับ ตอนนี้ห้างก็กำลังถอดละ นี่ครับถอดเองครับไม่ยากฮะ มีอะไรก็ลองเม้มสอบถามมากันได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ตัวงานของผมวิดีโอของผมก็จะเป็นทำคลิปสดมากกว่านะครับเพราะผมก็เป็นช่าง ทั่วไปนะฮะ ก็ไม่ค่อยได้เก่งมากแต่ก็พอรู้นะครับเพราะพอทำได้นะครับ ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดติดตามเหมือนเดิมด้วยนะฮะแล้วถ้าใครอยากสอบถามในการวิธีซ่อมอะไรต่างๆนานามาครับลองเม้มเข้ามาครับเดี๋ยวผมว่างเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบทุกคำถามนะครับ นี่ เราได้ทำการแกะออกมาแล้วนะครับแต่ทีนี้เราได้เจอปัญหาว่ะ ปัญหานะฮะก็ คือ <laughs> ขนาด น็อตตรงนี้ไม่เท่ากันครับตรงนี้มันพอดีรูแต่ตรงนี้มันเข้ารูไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ ช่วงน็อตมันกว้างกว่าขามันกว้างกว่าคือตัวเนี้ยมันก็โบราณแล้วครับตู้มัน10ปี20ปีละ ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์รุ่นใหม่ขาตัวนี้จะกว้างกว่าเราจะต้องทำไงต้องทำการเจาะนะครับวัด แล้วก็เจาะรูใหม่นะครับเพื่อจะเอาใส่ตัวพัดลมตัวใหม่เข้าไปนะฮะเราก็เตรียมดอกสว่าน เตรียมสว่านนะฮะเดี๋ยวเราเอาดอกจำเอาหลอกเล็กนำก่อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเจาะก่อนนะฮะเดี๋ยวพอใส่เสร็จเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีกทีว่าเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ นะครับเราทำการเจาะเสร็จแล้วนะฮะ ก็ทำการเจาะเสร็จแล้วเรามาวัดฮึบเข้าพอดีไหมเป๊ะนะครับเป๊ะโอเค ครับช่างทำการใส่นะครับ ก็ขันน็อตเข้าไป ตามปกตินะฮะ แต่ทีนี้เราขันน็อตเสร็จปุ๊บเราใส่ใบพัดเสร็จเดี๋ยวเราทำการใส่ ตัวเข้าไปในตู้ แช่เบียร์เหมือนเดิมนะฮะแช่เบียร์สดนะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้ตู้แช่ก็ปกติทั่วไปนะครับ25 30นะครับยืนพื้นไว้เลย ยืนพื้นไว้เลยแต่จริงๆมันมีค่าน้ำยาบอกไหมมันก็มีครับมันก็มีแบบที่คอมบอกแต่จริงๆมันเติมได้ไหมก็เติมได้25 30อย่างเงี้ยครับประมาณ25แล้วกันเนาะอย่างเงี้ยแล้วกันนะครับ แต่ผมบางทีผมอาจจะบอกให้เกินไว้หน่อยนะฮะแต่บางทีถ้าไม่เกินก็25ก็ได้นะครับทั่วไปปกติจะประมาณนี้หมดนะครับ ขันให้แน่นนะฮะแล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยน น็อตตัวนี้มันเลยเพราะว่าเราซื้อมอเตอร์มามันแถมไอตัวชุดน็อตของมันมาอยู่แล้วล่ะเราก็เอาน็อตเก่าออก นะน็อตเก่าออกทิ้งหรือเก็บไว้เป็นอะไรนะฮะแล้วเราก็ใช้น็อตเดิมมัน อย่าลืมนะครับพัดลมใส่ด้านไหนใส่ด้านนั้นถ้าเราใส่ด้านนี้หมุนกลับด้านเลยนะครับหมุนกลับด้านทันทีเลยนะฮะ มันจะกลายเป็นพัดลมเป่าออกหน้าคอยร้อนนะครับ เราก็ใส่ตามปกติของเขาเลยนะฮะ ใส่ให้ตรงรู มันจะมีล็อกของมัน ได้กดลงไปให้แน่นดิหมุนหมุนหาหมุนหา หมุนหาหมุนหามันจะมีช่องกว้างช่องแคบ เนี่ย นั่นแหละ ขันให้แน่น โอเคทีนี้เรามาดูน็อตฐานดิ รูน็อตฐานเราอันนี้เขาลองอีแปะไว้เหรอ รูน็อตฐานตะแคงก็เดี๋ยวเอาตอกออกเลย ไอ เรามาช่วยหน่อย โอ้ยตัวนี้ไม่ได้เดี๋ยวตู้หกมาจับไว้ ไม่ได้จับน็อตไว้ต้องตะแคงตะแคงก็เดี๋ยวเคาะออก จับไว้ เดี๋ยวทีนี้เรากำลังจะเอาน็อตฐานน็อตมันออกเพราะน็อตมันขาด เดี๋ยวอีแปะเอาไม่ได้หยิบอีแปะออกก่อน ผมตอนนี้เราได้ทำการเอาไปใส่ติดตั้งด้านในแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวทีนี้ ช่างเขาจะเดี๋ยวทำการต่อสายไฟนะครับ ไฟ2เฟสนะฮะ ไฟโทษทีไฟ single phase คือ line กับ neutral นะครับใช้ไฟ220โวลต์นะฮะเราก็ต่อเข้ากับ main เดิมเลยนะฮะโอเคนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราพันพลาเทปเก็บสายดีแล้วทีนี้เดี๋ยวเราต่อสายไฟแล้วเดี๋ยวเรา ลองดูกันนะครับพัดลมหมุนปกติไหมนะครับใช้งานได้ไหมนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาตามดูกันต่อนะฮะ นะครับตอนนี้เราก็เดินเครื่องแล้วนะฮะพัดลมคอยร้อนหมุนปกติแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูน้ำยากันนะครับตัวนี้404นะฮะเราทำอะไรเราต้องเช็คน้ำยาดูให้ดีนะครับไม่งั้นก็ดูเพจข้างตู้หรือเพจข้างตู้ไม่ชัวร์เพราะหนึ่งอย่างเขาอาจได้ทำการเปลี่ยนคอมมาแล้วแล้วใส่น้ำยาไม่ตรงเขาอาจจะเปลี่ยนน้ำยามาแล้วนะครับต้องดูดีๆนะครับในการจะเติมหรือการจะเช็คน้ำยาแต่ละดีๆนะครับเพราะว่ามันมีหลายเบอร์มากนะครับตัวน้ำยาตู้แช่นะฮะเดี๋ยวทีนี้เราดูนะครับว่า ตัวนี้เติมมาเท่าไหร่ครับตอนนี้25นะฮะ25อ่ะเดี๋ยวเรารอนิ่งแล้วกันเนาะสัก10นาทีนะครับ ดูน้ำยานิ่งนะครับ5นาทีขึ้นไปนะครับ5นาทีขึ้นไปนะครับเพราะว่าบางทีเข็มมันก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับน้ำยายังไม่นิ่งเราอย่าเพิ่งเอะอะเติมไปนะครับเพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้เปลี่ยนคอมนะฮะถ้าเปลี่ยนคอมเราเติมเข้าไปเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำยาอยู่แล้วชัวร์ๆแล้วใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันมีน้ำยาอยู่แล้วเรารอให้มันนิ่งก่อนแล้วกันนะว่าน้ำยามันเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็20กว่าๆนะครับประมาณ26 27เนาะเรายังไม่เติมหรอกเดี๋ยวเรารอนิ่งสัก10นาทีก่อนนะครับ โอเคครับเราว่าจะใช้งานได้ปกติไหมเดี๋ยวเราก็ มาดูกันอีกทีหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับกับ ในการเปลี่ยนพัดลม คอยร้อนนะครับตู้ แช่เบียร์สดนะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้วิธีทำให้สดๆนะฮะ ก็ภาพอาจจะไม่สวยบ้างอะไรบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยนะฮะแต่ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดหรือซ่อมอะไรอย่างอื่นลองสอบถามเมนเข้ามาดูนะครับยินดีตอบทุกคำถามครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ